บ่าวดอนภูไทซิตี้พาเลาะ
ครับสวัสดีครับมื้อนี้บ่าวดอนภูไทซิตี้ก็อยู่ที่บ่อน้ำพุร้อนอำเภอเวียงป่าเปาจังหวัดเชียงรายครับพี่น้องครับเบิ่งเด้อสิพามาเบิ่งบ่อน้ำพุร้อน สิพาไปต้มไข่บาดนี้ บ่อน้ำพุร้อนเอื้องฟ้า ไหลลงมาจากเทือกเขาตามธรรมชาติเด้อครับพี่น้อง บ่อน้ำพุร้อนอีหลีเด้อนี่เด้อ โอ้โห ฟังผู้แห้งคักครับฟังผู้ สุดยอดสุดยอด ตอนนี้เฮาก็อยู่ที่บ่อน้ำพุร้อนอำเภอเวียงป่าเปาจังหวัดเชียงรายครับพี่น้องซึ่งน้ำพุร้อนนี้นะครับเป็นน้ำพุจากธรรมชาติจากธรรมชาตินะครับที่ลงมาจากเทือกเขา นี่แหละครับเทือกเขาจังหวัดเชียงรายเฮานี่แหละครับมาเมืองเด้อเป็นบ่อน้ำพุไหลลงมาจากเทือกเขาแล้วก็ผุดขึ้นมาเป็นบ่อน้ำพุร้อนที่เห็นอยู่นี้ครับพี่น้องครับ ครับมื้อนี้บ่าวดอนภูไทซิตี้ก็อยู่ที่บ่อน้ำพุนะครับบ่อน้ำพุร้อนอำเภอเวียงป่าเปาจังหวัด เชียงรายครับพี่น้องครับมื้อนี้สิพาพี่น้องไปต้มไข่ครับโอ้พูนะบ่อน้ำพุคักคักน้ำพุพูนะเดี๋ยวเฮาสิไปต้มอยู่อีกบ่อหนึ่งนะครับเด้อ มามาตามมาตามมาครับตามมา บ่อนั้นมันแห้งโพดครับต้มบ่ได้ยาน้ำน้ำร้อนลวกครับพี่น้องเอากะสิมาต้มอยู่บ่อนี้ อ่ะ เอาครับ เอา เออมาครับ ต้มกะสิประประมาณ ห้านาทีครับพี่พี่น้องครับสุกเลย เบิ่งพูนะ เบิ่งอายน้ำน้ำพุเด้อพูนะครับ
โคตรร้อน
เอาพี่น้องมาต้มไข่บาดโอ้ แป๊บเดียวสุกครับพี่น้องดีพอดีบ่ฮอดห้านาทีซ้ำครับ อู้คัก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  ดูนะ เอาสิสุกแล้วครับพี่น้องสุกสุกแล้วบัดนี้เฮาก็เฮาก็จะไปกินไข่ต้มเอามันสุกสุกพุ่นละที่แรกว่าสิเฮ็ดเป็นไข่ลวกตอนนี้ก็เลยเฮ็ดเป็นไข่ต้มสุกพุ่นละมันสิเจ็บท้องยื่นท้องเดินทางครับ โอเคครับพี่น้องสุกแล้วพี่น้องบัดนี้โอ้สุกแล้ว
เขาให้กี่นาที จะเอาหมู เขาให้จักนาที
ถ่ายรูปทำธรรมดาให้หน่อยบัดนี้
บ่าวดอนภูไทซิตี้พาเลาะ